สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมใช้จักรยานไฟฟ้าหรือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แบบที่ใช้แบตลิเธียมเป็นแหล่งพลังงาน แล้วแบตเตอรี่เสื่อมหรือแบตเสีย ท่านอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เพราะว่าเราสามารถนำเอาแบตลิเธียมนั้นไปใช้กับประโยชน์อย่างอื่นได้ เดี๋ยววันนี้ไปชมกันนะครับว่าผมจะนำแบตเตอรี่พวกนี้ไปใช้ทำอะไร แบตเตอรี่ในรถจักรยานไฟฟ้าหรือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั้นมักจะประกอบขึ้นด้วยเซลล์แบบนี้ ซึ่งรูปร่างของเซลล์อาจจะมีเป็นเซลล์แบบซองแบนแล้วก็แบบกลมแบบนี้นะครับ ที่ผมจะแนะนำหรือสาธิตวันนี้จะเป็นแบบซองแบน เหตุผลก็เพราะว่าถ้าเป็นแบบเซลล์กลมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้วิธีการ spot กับแผ่นนิกเกิลแบบนี้มันแกะออกมาได้ค่อนข้างยากหรือแกะ ได้แต่อาจจะมีความเสียหายนะครับ ผมจึงเริ่มต้นด้วย วิธีที่ง่ายกว่าก็คือเซลล์ที่เป็นแบบแบบซองนะครับ ซึ่งวิธีการ แยกเซลล์ออกมานั้นจะทำได้ง่ายกว่าเป็นแบบกลม เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้หัวแรงมาจี้ตรงนี้แล้วก็ดึงเซลล์ออกมาจากแผ่นปริ้นได้นะครับ แต่ ก่อนที่จะแยกเซลล์นะท่านจะต้องบัดกรีเอาสายหรือตัดสาย บี เอ็ม เอส ออกมาก่อนนะครับ โดยการตัดสายไฟหรือบัดกรี และจากนั้นแยกเซลล์ออกจากแผ่นปริ้นท่านก็จะได้เซลล์หน้าตาเป็นแบบนี้ โดยทั่วไปแล้วเขาอาจจะเขียนโวลต์เอาไว้หรือเขียนแอมป์อันนี้ อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ได้เขียนแต่ว่าเขียนแอมป์อันนี้คือประมาณ สิบสาม แอมป์ชั่วโมงนะครับรุ่นนี้เรียกว่า สิบสาม เอ เอช ของรุ่นนี้จะประกอบ เป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ จะมีเซลล์แบบนี้ทั้งหมด สิบสี่ เซลล์ เซลล์ละ สามจุดเจ็ด ทีนี้พอเรา แกะออกมาแล้วขั้นตอนที่เราจะนำไปใช้งานเนี่ยเราจะต้องตรวจ คุณภาพตรวจ ความเสียหายเสียก่อนนะครับ ก็ตรวจด้วยสายตานี่แหละครับ ใช้ดู ดูว่าสภาพเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าบวมแต่บวมนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับ บวมก็ยังใช้งานได้ แต่จะดูอย่างอื่นคือดูรอยปริแตก อันนี้ใช้ได้ วิธีวางอย่าให้ขั้วชนกันนะครับ เพราะว่ามันยังมีไฟอยู่มันจะช็อต ก็ให้แยกห่างๆหน่อยนะครับ อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ อันนี้ มันเสียรูป อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ มันเสียรูป มันโดนดัดจนโค้ง เสี่ยงที่จะมีปัญหาเอาออก จะเห็นได้ว่าข้างล่างนั้นมีรอยปริแตก เกิดจากการกระแทกอย่างแรง ที่คัดออกมาแล้วสภาพดีแต่ ยังไม่แน่นะว่ามันจะใช้ได้หรือไม่ได้จะต้องวัดไฟอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้พบแล้วว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เซลล์นี้ นำมาใช้ประโยชน์ได้ที่เหลือ กลุ่มนี้ ถึงแม้มีไฟอยู่นะครับแต่เราก็ไม่ควรใช้นะครับเพราะว่ามันอันตรายเกินไปนะครับก็กลุ่มนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปทิ้งทิ้งที่ กลุ่มที่เป็นขยะอันตรายของอบต.เราก็มาดูส่วนที่ยังเหลือนะครับส่วนนี้ ต้องวัดว่ามีไฟหรือเปล่า อันนี้ สามจุดเก้า โอ้เยี่ยมเลยฮะเยี่ยมเลย สามจุดเก้าสอง ซึ่งถ้า เป็นเจ็ดเซลล์เนี่ยเราจะสามารถจะนำไปใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ที่เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ได้แต่อันนี้ มี หก เซลล์เราจะใช้เป็นแบบ สิบสอง โวลต์ชุดนี้ สิบสอง โวลต์ชุดนี้ สิบสอง โวลต์แบตเตอรี่ลิเธียมนั้นเราจะต้องใช้ บี เอ็ม เอส ด้วยนะครับนี่เป็น บี เอ็ม เอส ของเดิมที่เป็นแบบ สิบสี่ เซลล์ ตอนนี้เราคัดออกมา เพื่อที่จะใช้เป็นแบบ สาม เซลล์เพราะฉะนั้น บี เอ็ม เอส ตัวนี้ จะนำเอามาใช้ไม่ได้นะครับมันจะต้องใช้ให้ตรงเท่ากับจำนวนเซลล์ที่จะใช้ได้ก็คือตัวนี้ครับเป็น บี เอ็ม เอส ที่เขาเรียกว่า สาม เอส ก็คือ สาม เซลล์เป็นแบบ สามจุดเจ็ด โวลต์นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะต่อ บี เอ็ม เอส ตามไดอะแกรมที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากในเรื่องของ แบตเตอรี่ลิเธียมเพราะว่ามันทำหน้าที่ทำให้ไฟแต่ละเซลล์นั้น กลับมาใกล้เคียงกันหรือเรียกว่าการ balance แต่ในวันนี้ผมจะไม่ใช้ Active Balance นะครับเพราะว่า เคยเสียและทำให้แบตที่ดีอยู่กลับกลายเป็นแบตเสียนะถ้าไม่ใช้ Active Balance แล้วจะมีปัญหาอะไรไหมคำตอบคือไม่มีปัญหาครับเพราะว่า บี เอ็ม เอส รุ่นที่ผมใช้อยู่นี้มี Passive Balance ในตัวถึงแม้ว่ากระแสมันไม่ได้เยอะมากมายมันแค่ สี่สิบสอง มิลลิแอมแปร์บวกลบ ห้า เพียงพอสำหรับแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆแบบนี้ครับ ลำดับต่อมาเราจะต้องเอาเซลล์ที่ยังไม่เสีย อาจจะบวมไม่เป็นไรนะครับบวมมันก็พอใช้ได้ ขอให้มีไฟอยู่ที่ สามโวลต์กว่าๆหรือว่ามีไฟใกล้เคียงกันอันนี้คือ สามจุดเก้า สามจุดแปด สามจุดเก้า เดี๋ยวเราจะมาต่ออนุกรมกันแล้วถามว่าเราจะต้องไป balance ก่อนไหมคำตอบคือไม่ต้องครับเพราะว่าเซลล์เนี่ยมันผ่านการใช้งานมามากแล้ว เรา balance สักพักมันก็แตกต่างกันอยู่ดีเราจะต้องเอามาต่ออนุกรมกันนะครับนี่คือบวก มาต่อกับลบฝั่งนี้ บวก มาต่อกับขั้วนี้ที่เป็นขั้วลบ และจากนั้นบวก มาต่อขั้วนี้ที่เป็นขั้วลบก็จะได้เป็นอนุกรมอนุกรมสี่โวลต์นี่ก็ประมาณสิบสอง ทีนี้ถ้าเป็นการต่อแบบ ดี ไอ วาย ง่ายๆเนี่ยเขาก็จะงอให้ แผ่นตัวนำเนี่ยมาถึงกันแล้วก็แบตกรีจากการแกะมา ของแบตรถจักรยานไฟฟ้าเขาจะมีเป็นแผ่นนี้ซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นบัสบาร์นะครับแต่เนื่องจากแบตเตอรี่มันบวมเรา เอาของเดิมใส่ไม่ได้แล้วผมก็เลยทำขึ้นมาใหม่โดยการขยายช่องตรงนี้ให้กว้างขึ้น นี่ตอนนี้มันก็จะเสียบลงได้พอดีถ้าผม วางแปะเนี่ยมันจะเข้าลงตัวอาจจะบีบนิดหน่อยแต่ก็ก็จะเข้ากันได้เพราะผมวัดแล้ว ระยะเนี่ยจะกว้างกว่า ของเดิม อยู่พอสมควรนะในของเดิม ระยะกว้างกว่าของเดิมอยู่ประมาณสักสามมิล แผ่นนี้มาจากไหนแผ่นนี้เนี่ยผมออกแบบขึ้นมาเองจริงๆถ้าสั่งซื้อเนี่ยก็น่าจะพอจะมีแต่ว่า ไซส์ที่เราต้องการเราต้องการตรงนี้ห่างเพื่อมาชดเชยแบตบวมเนี่ยจะหายากผมก็เลยออกแบบโปรแกรมชื่อ Easy เอ ดี เอ ซึ่งเป็นโปรแกรมของ เจ แอล ซี พี ซี บี เขาล่ะครับ เจ แอล ซี พี ซี บี แล้วก็สั่ง สั่งทางออนไลน์แต่ตอนไปรับพอดีผมไปธุระที่เซินเจิ้นอยู่แล้วก็เลยแวะไปรับที่ออฟฟิศมาเอาตัวนี้มาต่อเป็น busbar สำหรับท่านที่อยากจะซื้อตัวนี้นะครับพอดีผมสั่งมา เหลืออยู่ สองสาม อันเวลาเราสั่งมาเนี่ยบางทีเขาจะมีข้อกำหนดว่าให้สั่งห้าชิ้นจะได้ราคาพิเศษนะอันนี้ก็คือห้าชิ้น แผ่นนี้ก็คือแผ่นฉนวนที่ใช้ในการแพ็คแบตลิเธียมนะครับผิวของมันมันบอบบางเหลือเกินบางทีถ้าเกิดมีเศษลวดทองแดงเศษตะกั่วจากการแบตเตอรี่แล้วถูไปถูมาทะลุเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการช็อตกันได้ ก็เอาแผ่นนี้มาแปะนะครับผมแปะโดยการติดเทปสองหน้าเนี่ย ขั้วให้ให้ตัวนำขั้วแบตเตอรี่ โผล่มานี่แบบนี้เราก็จะบัดกรีได้นะครับ ซึ่งผมก็จะ พันด้วยเทปแบบนี้ เป็นเทปใยสับปะรด เอาละครับนี่ได้แล้ว พอต่อทุกจุดเข้าด้วยกันจะเห็นว่ามันมีความแข็งแรงมากครับนี่ ลำดับต่อไปก็คือติดตั้ง บี เอ็ม เอส นี่ บี เอ็ม เอส บี เอ็ม เอส ใช้เป็นแบบ สาม เอส สามจุดเจ็ด โวลต์ ตัวนี้จะทนกระแสได้ ห้าสิบ แอมป์ แต่ใช้จริงเนี่ยไม่ควรเกิน สามสิบ แอมป์ สายดำ ต่อกับขั้วลบ ตรงนี้คือขั้วลบ สายแดงถัดมาแดงที่ติดกับดำ เซลล์เดียวกันต่อขั้วบวก และ สายเส้นต่อมาต่อเซลล์ที่สองที่เป็นขั้วบวก และสายสุดท้าย จะต่อไปที่ เซลล์ที่สามที่เป็นขั้วบวก นี่ ฝั่งเข้าจะเขียนว่า B ลบ ฝั่งออก C ลบ บางยี่ห้อจะเขียนว่า P ลบ ตรงนี้แหละครับเป็นขั้วลบที่จะเอาออกไปใช้งานนี่ ส่วนขั้วบวก ต่อจาก ขั้วบวกของเซลล์ก้อนที่สามซึ่งก็จะเป็นขั้วบวกของ สิบสอง โวลต์นั่นเองนะก็กลายเป็นเส้นนี้ พร้อมที่จะนำไปใช้งานแต่มันยังไม่เรียบร้อยครับถ้าจะให้เรียบร้อย มี สองวิธีเราสามารถที่จะสั่งท่อหด แบบนี้นะ เป็นท่อหดแบบบาง แล้วก็ตัด จากนั้นก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อนมันก็จะ ดูเรียบร้อยขึ้นแต่ท่อหดเนี่ยมันก็มีข้อเสียตรงที่มันไม่ได้ปกป้องการกระแทก อีกวิธีหนึ่งก็คือใส่กล่องหากล่องที่ขนาด ขนาดประมาณนี้นะครับแต่ผมไม่มีกล่องที่เป็นไซส์เล็กขนาดนี้ผมจะเอากล่องที่ผมมีอยู่ก็คือเป็นกล่องไซส์ใหญ่ ใหญ่กว่ามันจะหลวมนิดหน่อยแต่เดี๋ยวหาวิธีอัดโฟมข้างๆเอาไม่ให้มันกระเทือน เสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วครับคำถามก็คือใช้กับอะไรได้บ้างผมจะลองให้ดูกับอุปกรณ์ชิ้นแรกเลยครับนี่ครับ กล้องวงจรปิดนะนี่ผมต่อสายมา อยู่นี่ เส้นนี้ กล้องวงจรปิดที่เป็นระบบ สิบสอง โวลต์ผมจะให้ดูภาพจากกล้องนะครับตอนนี้ นี่กล้องอ่า นี่ กล้องทำงานอยู่นะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยจะกินกระแสประมาณ ศูนย์จุดแปด แอมป์หรือประมาณ หนึ่ง แอมป์ แต่ตอนที่มีไฟข้างหน้าสว่างเนี่ย มันจะเพิ่มมาเป็นประมาณ หนึ่งจุดห้า แอมป์ แบตเตอรี่ ที่มีความจุ สิบสาม แอมป์อาว ตอนซื้อใหม่ๆแต่ตอนนี้มันใช้มานานก็น่าจะเหลือสัก เจ็ดแปด แอมป์อาว ก็จะใช้กล้องอย่างนี้ได้ประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมง นอกจากกล้องวงจรปิดก็จะมี หลอดไฟที่เป็นหลอด แอล อี ดี สิบสอง โวลต์แบบนี้ แบบนี้ก็กินกระแสไม่เกิน หนึ่ง แอมป์ก็น่าจะใช้ได้สัก เจ็ดแปด ชั่วโมง นี่ครับ นอกจากนั้นก็จะมีอุปกรณ์ประเภทนี้ อย่างนี้ก็คือเครื่องดูดฝุ่นที่ใช้ แบตเตอรี่รถยนต์ปกติเขาจะเสียบในช่องสูบบุหรี่แต่ว่าผมเอามาแปลงเป็นปากคีบ เครื่องดูดฝุ่น สิบสอง โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายนะครับ อุ้ย อุ้ย กลัวทุกทีเลยเวลามันแผลบ นี่ เครื่องดูดฝุ่นก็ได้ ปั๊มน้ำตัวเล็กๆที่กินกระแส หนึ่งแอมป์สองแอมป์สามแอมป์เนี่ยใช้ได้แต่ว่าไม่ควรเกินห้าแอมป์เพราะว่าแบตเตอรี่จะร้อนแล้วเวลาการชาร์จชาร์จอย่างไรการชาร์จชาร์จได้สองวิธีครับวิธีที่จะชาร์จกับอะแดปเตอร์ต้องใช้อะแดปเตอร์ที่เป็น สิบสองจุดหก โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้นภาพให้ดู หรือถ้าชาร์จกับ โซลาร์เซลล์ก็จะมีตัวชาร์จแบบนี้นะเราจะต้องตั้งค่าชาร์จให้เป็น สิบสองจุดหก โวลต์ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเราจะตั้งค่าอย่างไร ตัวนี้ครับ สิบสี่ โวลต์แก้ให้เป็น สิบสองจุดหก โวลต์ ส่วนตัว สิบสามจุดศูนย์ ก็ต้องแก้ให้เป็น สิบสองจุดหก โวลต์ ต้องแก้ทั้งสองตัวครับตัวแรกกับตัวหลัง อันนี้คือแรงดัน force charge กับ absorb charge เราให้เป็นตัวเดียวกันเลยครับ สิบเอ็ด สิบจุดห้า คือแรงดันตัด output จากตรงนี้ สำหรับแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้ชาร์จแบตเตอรี่นี้ จะต้องเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่มีแรงดัน สิบแปด โวลต์ กระแสไม่เกิน สาม แอมป์แผงนี้ ศูนย์จุดห้าหก แอมป์แผงนี้จะเล็กไปหน่อยก็ชาร์จได้แต่มันเข้าช้ามาก อันนี้ผมไม่ได้ทำขายนะครับ แต่ว่าผมทำคลิปให้ท่านผู้ชมไปทำกันเอง ท่านสามารถที่จะซื้ออุปกรณ์ต่างๆได้จาก ดูในคลิปใน ยูทูป เนี่ยมันจะมีที่ข้างๆนะเขียนว่าผลิตภัณฑ์ บางทีก็อาจจะเป็นรูปตะกร้า ตรงนี้เนี่ยพอท่านคลิกก็จะมีรายการ เป็นชิ้นส่วนต่างๆ ที่ท่านสามารถซื้อไปประกอบเองทำเองดีกว่าครับจะได้ประหยัดสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเอาของที่จะทิ้งแล้วนะคือแบตเตอรี่ที่ เสีย แต่ผมคัดมาปรากฏว่ามีดีอยู่บางเซลล์และก็เอามาประกอบขอให้มีสามเซลล์เราก็จะประกอบเป็นแบตเตอรี่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง หรือว่าชาร์จเต็มเป็น สิบสองจุดหก เอาไว้ใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่างานที่กินกระแสเยอะๆเอาไปต่ออินเวอร์เตอร์แบบนี้ไม่ได้มันจะเกินกระแสจะเกินค่า C-rate ของมันสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมลาไปก่อนสวัสดีครับ